โรคที่ฉันเป็นเว้ยจะบอกให้ฟัง2 วันที่แล้วอ่ะ ฉันน้ำมูกไหลใช่ป่ะเจ็บคอฉันได้กินยาฆ่าเชื้อไปยาเก่าอ่ะอยู่ในถุงนั้นอ่ะแล้วฉันก็หายกินไปชุดเดียว <coughs> แล้ววันนี้ก็เป็นใหม่ แต่ระหว่าง2 วันนั้นอ่ะฉันเป็นโรคนี้เว้ยฉันนอนทับแขนขวาตัวเองเลยเข้าใจป่ะเป็นเงี้ย2 วันละ ทุกเช้าตื่นมาเว้ยตอน9 โมง10 โมงอ่ะแล้วฉันจะรู้สึกแขนอ่ะเคยเห็นแขนคนพิการมาที่เหมือนไม่มีแรงอ่ะแขนรีบๆอ่ะแล้วงออย่างเงี้ย แขนมันจะเป็นรีบๆหน่อยรู้สึกเหมือนแขนแบบ ฉันขยับแขนไม่ได้เว้ยจริง จริงขยับแขนไม่ได้เว้ยแล้วฉันก็เหมือนกับเขย่าเขย่ามือเนี่ยแล้วลุกขึ้นมาเดิน ให้เลือดมันไหลอ่ะแล้วอยู่ดีก็ขยับแขนได้เป็นเงี้ย2 วันเว้ยแล้วฉันก็เพิ่งหายเอ้ยมือกูไม่เป็นไรเลยเว้ยแล้วฉันก็เอ้ยดีใจแล้วฉันก็ไม่สบายแทนเพราะว่าฉันขี่มอไซค์แล้วฉันดมอากาศเสียเยอะจากบุหรี่กับควันนะเนี่ยบุหรี่เยอะฉันก็เลยไม่สบายหวัดลงคอแล้วช่วงนี้นอนดึกทำงานหนักกินข้าวน้อยอะไรปะ ไม่สบายก็อย่างเงี้ย